ครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับว่าไฟโชว์หน้าปัดนะครับผมรถเชฟแคปติว่านะครับผม ตัวนี้เป็นไฟ ฝาท้ายโชว์นะครับผม วิธีการแก้นะครับผมบางที รถเชฟตัวนี้รุ่นตัวนี้นะครับถ้าเราเปิดฝาท้ายนะครับ มันจะมีสวิตช์ข้างประตูครับตรงนี้เปิดฝาท้ายตอนนี้มันยังไม่โชว์ใช่ไหม ถ้าเราเปิดครับปุ๊บ เห็นไหมไฟจะโชว์แดงๆนะครับ พอมันโชว์แล้ว ใช่ไหมครับเวลาเราปิดฝาท้ายนะครับ คล้ายๆว่า เราปิดฝาท้าย สนิทอยู่ครับ แต่ไม่แรงพอที่ทำให้ สวิตช์มันกดคล้ายๆสวิตช์มันเสื่อมสภาพแบบ วิธีการ แก้นะครับก็คือเดินไปที่ท้ายรถครับ แล้วทำการ เปิดปิดฝาท้ายใหม่ พยายามเปิดปิดแรงๆนะครับผม ครับผมถ้าเราอยากแก้ให้มันหายก็ แนะนำให้ซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง นี่นะครับ รูปตรงหน้าปัดนะครับ ไฟโชว์ฝาท้ายปิดแล้วนะครับผม พยายามปิดฝาท้ายกระแทกแรงๆครับเพราะว่าตอนแรกผม มันก็ไม่ดับเหมือนกันครับผมลองปิดแบบไม่ต้องใช้แรงมาก มันก็ขึ้นโชว์ครับ เพราะว่าสวิตช์มันเสื่อมสภาพครับ ก็ ฝากด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมทำคลิปต่อไปนะครับก็ ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ